สวัสดีเพื่อนชาว biker ทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปกับเพื่อน เพื่อนขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ พอดีเลย แต่เพื่อนอยากมาลองขับ อาร์ เจ็ด ตัวแรงก็เลยจัดให้ อ้าว ยังไปไม่ถึงไหนเลย รถดับซะละ ขอตัดภาพไปตอนกลางคืนเลยนะครับผม อ่า วันนี้เราจะมาทำคลิป มีรถเอ่อยามาฮ่า วาย เซ อาร์ เจ็ด กับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ครับ นี่เป็นรถแถมของน้องในกลุ่ม นี่ นี่เดี๋ยวผมขอสอบถามการขับขี่ของออโต้เป็นยังไง
นุ่มมากเลย
อ่า แล้วแล้วที่ลองขับ อาร์ เจ็ด แล้วรู้สึกต่างกันแค่ไหนครับ
อารมณ์คนละ feel กัน
อ่าคนละ feel คนละ feel นะ ประมาณไหนประมาณไหนอ่ะ นิดนึง
น่าจะเป็นทรงสปอร์ตนี่ทรง touring ธรรมดา
อ่าโอเค เดี๋ยวขอลองฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อยนิดนึง
เท่าเดิมเท่าเดิมไม่ดังไม่ดัง
อ่าท่อเดิมนะท่อเดิมอ่าลองฟังเสียงท่อเดิมหน่อย
เท่าเดิมเท่าเดิม ไม่ได้นะ
อ่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเบิ้ลสักนิดนึง
เดิมเป็นเดิม
X Max ครับผม อ่าเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลองฟังเสียง อาร์ เจ็ด ที่คุ้นเคยกัน อ่าเดี๋ยวให้ หกห้าศูนย์มาเบิ้ลให้ฟังฮะ โอเคพอ แค่น้ำจิ้มไปก่อนเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า เดี๋ยวมาลองฟังสี่สูบบ้างครับอันนี้จะเป็นสองสูบแบบ cross plane นะคล้ายๆ อาร์ วัน แต่ว่ามีสองสูบ อ่าโอเคมาลอง หกห้าศูนย์ตัวล่าสุดปีสองพันยี่สิบสองครับผม ท่อเลเซอร์นะ อ่า ไหนมาลองสอบถามความรู้สึกของหกห้าศูนย์ก่อน
ก็การขับขี่ก็นุ่มดีครับ
นุ่ม
นุ่มดี
อัตราเร่งเป็นไงครับ
ชอบเสียงอัตราเร่งก็ติดมือนะ
ถึง อ่าติดมือ
ถือว่าติดมือเลย
โอเคแล้วที่ได้ลอง อาร์ เจ็ด นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ feel อาร์ เจ็ด มันจะแบบกระชากกว่า ก็คือรอบมันมาเร็วกว่า
อ่ารอบมาเร็วกว่า
ก็คือถึงเลย
ประมาณแปด แปดพันเจ็ดร้อยรอบก็จะมาแล้วแรงม้าเต็มที่
ใช่ก็คือ ขึ้นเลยก็คือต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งสองสูบกับสี่สูบ
โอเค ครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็ถ่ายกันแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไป meeting กันต่อ
เออเป็นไงล่ะ
กำลังจะเดินทางไปที่บ้านผมเองนะครับ บ้านของยูทูบเบอร์ชื่อดัง ล้อลอยเวที ตอนนี้เรายังไม่แซงนะ รอแซงที่เผลอ ตอนนี้แหละ ไม่ได้ไปต่อครับพอถึงแล้ว บ้านผมเองครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม